รำคาญกว่าคนโพสต์ทวิตมึงด่าดิด่าดิคนที่ชื่อแมวยูตัวแสบอะด่าดิโพสต์อะไรนักหนาวะ
ตามมาตีฮะอกหัก
มึงแพร่มอะไร
ไอ้เหี้ยด่าดิ พิมพ์อะไรนักหนาวะมันลกเนี่ย
ผมด่า
ใช่ปะ
พิมพ์มึงไงวะ
เอาไปเลยไหมเอาไปเลยไหม
ใครพิมพ์เหี้ยอะไรอ่ะ
เอาไปเลยไหม
ใครพิมพ์อะไร
นั่นน่ะไอแมนยูตัวแสบอ่ะ โพสต์ไม่หยุดเลยมัน
เสียงดังไม่ดูเวลาอีกแล้ว
ใครพิมพ์อะไร กูมาเก็บค่าเช่าบ้านเนี่ย
ใคร เป็นใคร
บ้านเนี่ยมึงเช่าเนี่ยจ่ายเงินด้วย
เป็นใครเป็นใคร
เจ้าของที่ดินไง
เอ็งเป็นใครวะตอบ พูดดิ
ไม่มีตังค์จ่ายยังทำแอปอีก
เอ็งเป็นใครเอ็งเป็นใครมาเก็บตังค์เอ็งเป็นใคร
เป็นใครกูก็เป็นกูดิ มึงเห็นพลทหารกูป่ะเนี่ยลูกน้องกูเนี่ย
ไหนพลทหารไหนชื่ออะไรบอกยศดิ
เฮียแปด
ว่าเองจะหนีไหม
ยศอะไรยศเฮียแปดมีที่ไหน
ต้องมียศด้วยเหรอ
ยศยันเม็ด
ใช่
ยศยันเม็ดยศยันเม็ด
ยศยันเม็ดอยู่สังกัดไหนมทบอะไรเนี่ย
โอ้มึงก็ถามเยอะเนอะดึกๆกันเนอะมึงคิดไม่ทันมึงก็ถามเยอะเนอะ
ทำไมมาตอนนี้ฮะ
ไม่
คนเพิ่งตื่นมึงก็ถามนะ
กูมาเก็บค่าเช่าบ้านไงมึงอย่าเปลี่ยนเรื่องดิ
เช่าบ้านเท่าไหร่
ไว้เนี่ย
เท่าไหร่
8 ล้าน 2 8 ล้าน
2มีอยู่82 บาทอ่ะเอาไปก่อนได้ไหม
เอา
เลขอะไร
82ก็เอา
เอามาก่อนเอามาก่อน
1096
ไป82ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยดูนะยังโสด
ไปตีกลับบ้านเว้ย ไปซ่องดีกว่าได้เงินละ
ในรถ
พอที่ไหน82
ไปผับแล้วบอกเมมพี่ตีฮะ
ในรถ
ไม่มีเดินเฮ้ยมีผับด้วยเหรอพากูไปดูเนี่ยไม่เคยไปทีไปแล้วก็ไม่ได้ไป
พี่ตี
ปังไม่เอา
เมมพี่ตีใช้ได้อยู่ป่ะเมมพี่ตียังใช้ได้อยู่ป่ะ
ไปราดน้ำเลยใส่เขามั่วซั่วอีก
ไม่ได้ดิโดนเมียด่า
น้ำอะไรวะ
ที่ไหนพาไปหน่อยดิพาไปหน่อยดิ
พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
ไม่เอาดึกแล้วผับปิดหมดแล้ว
ผับเหี้ยอะไรปิดดึก
อ้าว ผับไหน
ปิดเช้าผับอะไรปิดดึก
ผับไหนอะ
ประเทศนี้เขาเคอร์ฟิวเหรอ
ประเทศนี้มีปิดตีหนึ่งเที่ยงคืนก็ปิดแล้ว
พี่ตีเปิดเมมไว้ครับใช้เมมเบอร์พี่ตีอะ
กับผม
โทรไปตามได้บ้างเว้ยตีโทรไปตามประจำเลยผับปิดมันก็ตามมาได้
เฮ้ยเชี่ยบานเลยนี่ว่าสกอต
วันเพชร
ก็เทีย
มันเหี้ยไอ้สัตว์
มันตีกันตอนไหนวะทำไมไม่เจอพวกมันเลยอ่ะเนี่ยสาม
มันจะเอาจุดใหม่เปล่ามันนอนกันน่ะ
ตี
เอ้าไหนว่าผู้บำบัดอ่ะเสียง
ขอว่า พาไปผับหน่อยวะ
มันไม่มีใครจะไปอยู่ให้อะผับตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ทำไมไม่มีอ่ะ
จากว่าเดมอนเฮดโดน
มันโดนหรือเปล่าพี่สกอตไม่เห็นนี่
ไม่น่าโดน
ไม่น่าโดนนะตำรวจ
น่าจะแบบว่า นอน
มันหาจุดป่ะพี่
จุด
มันกด limit กันนะ
ว่าจุดไม่เจอเลยอ่ะ
สามคนเล่นแต่มาเฮดหมดเลย
มันหาจุดแบบนี้ได้หรอมันจะโดนใบกันนะ
ก็เหมือนที่ดี
ก็เหมือนเมื่อก่อนก็หากันเลยเหรอ
พี่
ใช่หรอ
เขาไม่ได้ประกาศอะไรนี่พี่
มันก็ห่อไปแล้วก็มันก็เออ
เฮ้ยใครมาวะไอ้เหี้ย
เช็คดิเช็คดิ
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมึงเสียงแข็งเหรอ ไอ้หนุ่ม เสียงแข็งเหรอ
ไม่นี่มามึงบอกมีผับไอตีเขาโทรสั่งยาแข็งมาเนี่ยเขามาส่ง
ไปกินไปแล้วด้วยประเด็น
น้ำแข็งยาเป็นน้ำแข็งใช่ไหมทำน้ำแข็ง
ใช่ยาแข็ง
ใช่
กินแล้วน้ำแข็ง
นะมึงรอเลยเท่าไหร่ละ47ใช่ไหมมันออกอ่ะ เอาแม่งเลย
ชัวร์พี่
เอาแม่งเลย
เอาด้วยเลยเอาด้วยได้ปะ
แม่งสองหมอมาเยอะละ อย่ามาดุ้งดิ้งอย่ามาดิ้งด้องไอ้เหี้ย
เอาแม่งเลยสัตว์
โทษ
ไอ้เหี้ยมาดีมึงจะหยุดไหมไอ้เหี้ยมึงเอากูไปเหี้ยโพสต์ทวิตเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาก็ตีบอกให้ด่า
ไว้ด่าเขาแล้วเกี่ยวเหี้ยกูซึมกูเหี้ยกูเป็นเหี้ย กูปกติไอ้เหี้ย มันยาอ่อน
คือแย่แก่อ่ะพี่อ่ะ
ดูไงวะทวิตอ่ะ
ซองหมอละมีโทรศัพท์ยัง
มีแล้ว
โทรศัพท์กดดิกดหยิบขึ้นมาดิ
มึงไอโฟนอะไรของมึงอ่ะ
โฟน13 Pro Max
โอ้ยโคตรเชย
รุ่นใหม่ด้วย
โคตรเชยเลย
พี่ไอโฟนอะไร
ไอโฟนใส
ใสไหนอ่ะ
มึงดูดิมองเห็นปะ
ไม่เห็นเหรอ
ไอ้โคตรเกียบเลยอ่ะพี่ตูนเล่นบุกโคตรเกียบอ่ะ ไอ้เหี้ย
กูเพิ่งตื่นมึงใจเย็นเนี่ยแรมยังไม่เดินเลย
อาตีหิวไหมครับ
ตีไม่ทำอะไรกันนะไปดิเดี๋ยวไปช่วยมา
หรอกว่ะไม่คงไม่หิวอ่ะบอกไม่ต้องมายุ่ง บอกไม่ต้องยุ่งกับพี่ผมหรอกไอ้เหี้ย
ผมมาแล้ว
บอกว่า
เนี่ยผู้ติดหีมาแล้ว
ได้ไปอยู่กับ
นี่ผมทิ้งหีมาหาพี่เลยนะ
ฮะ โอ้ย ไอ้ผู้บำบัดเนี่ยไปบำบัดออกจากวัดหรือยังเฮ้ยวันนี้เขามาบอกกับวัดเลยนะพี่ตูนบอกว่า
เนี่ยมึงดูดิโลกเป็นสีชมพูจัดเลย
ตีสาวก็ทิ้งพี่แล้วว่ะ
เขาจะทิ้งมึงได้ไงเขายังไม่ได้เป็นแฟนกับมึงไอ้เหี้ยมึงเข้าใจผิดแล้ว เพอเจอ
ไม่โอนแล้วก็ต้องเป็นแฟนกันแล้วเปล่า
โอนเหี้ยอะไร
เขาบอกว่าเขาทิ้งพี่เพราะว่าพี่โอนเยอะไปอ่ะเขาบอกอย่างเงี้ย
เขาไม่มีตังทอนเนี่ยเหี้ยมึงโอนพันให้เขาทอน900อย่างเงี้ยไอ้สัตว์
เนี่ยพี่เต๋
ตามรอบหนึ่งเขาถือเป็นเมียแล้วไอ้เนี่ย
มาดิ
ได้ไงบอล
เอาเหล้าเลยตั้งวงเลยเอาเหล้าตั้งวง
ไปไกลตีนไปเฮ้ยเดี๋ยวน้องไปซื้อเหล้าให้พี่ดิ
ไปตั้งวงเลยกินเหล้าเว้ย
ตรงเนี้ยไอ้เข้มปูเสือที่ไทย
เดี๋ยวดิ
แก้มวางเลยเอากับแก้ม
ซื้อเหล้าพี่หน่อยน้องไป
ซื้อน้ำแข็งมาดิซื้อน้ำแข็งมา
เหล้าน้ำแข็งน้ำแข็งแห้งนะ
เอ้มันคนละเหล้า
ไป
ไอ้ไทยหยิบแก้วในบ้านไหม
ไปดิ
ผมต้องไปซื้อไหนอะพี่
พับ
ไอ้น้ำแข็งแห้งต้องกินกับเหล้า
ตีไม่ตีแล้วเหรอพี่
ตีเหี้ยเดี๋ยวไปดักเนี่ยตอนสี่
เอาง่าย ผมชนะครับ
มันเป็นแค่วันนี้แต่ไม่มึงชนะไม่จริง มึงยังทำอาวุธเขาหายไม่ได้นั่นไม่เรียกว่าชัยชนะ
นี่ใครเอ่ยอีกนี่
แก๊งผมหาจุดกันครับ
ว่าละ
เขาไม่เรียกว่ามึงชนะ
หาจุดยังไม่พอไงพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่รอดูเนี่ยเพราะผมหาจุดกันเดี๋ยววันพรุ่งนี้มันยับแค่นั้นเอง
ไม่ได้รีดเหรอ
เออแต่ไม่วันนี้ไม่เจอเลยนะสักจุดอ่ะ
วันนี้เราพลาดมากตรงที่ว่าวันนี้เราไม่เจอแม่งเลย
ไม่ดักผมว่าแต่ว่าเฮดก็ดักเราก็ดัก
นั่งก่อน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 
นั่งบอลนั่ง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 เฮ้ยกินเหล้าเว้ย
ไอแปด
ครับพี่
พี่เป็นอะไรเนี่ยพี่ฮาร์ดอะไรเนี่ยพี่
ไอพวกนี้มันพูดเรื่องเหี้ยอะไรกันวะ
ไม่รู้เอ้ยถามอะไรอย่างดินั่งกดยังไง
คำมือ F3 อ่ะ อีโมดอ่ะแล้วก็ท่า
นี่ออนเน็ตออนเน็ต F4 ออติเนต F4 Enter 2ที
เดินลิ้นละไอ้เหี้ยไอ้บอลมึง
นี่
ใครวะใครบอกอันไหน F4 วะ
เปล่าครับพี่
แดงแดงแดง
กูไม่รู้เด้อบอล
เปล่าครับพี่
ไหนคนไหนวะคนไหนวะ
นี่
เปล่าครับเปล่าครับพี่
คนไหนพูดวะ
แดงหัวแดง
เปล่าครับ
พี่ตัวเอาหน่อยเอาหน่อยขอละขอละเอาหน่อย
ไม่พี่ตี
หัวแดงเหรอ
หัวแดง
แค่ผมเห็นกางเกงเขาผมก็กลัวแล้วคนปกติไม่ใส่กันได้กางเกงแบบ
โอ้ย
การแต่งตัวแบบนี้
บอกพี่เป็นคนไม่ปกติอ่ะพี่ตูน
ไม่หมายถึงว่าคนที่ฉลาดกว่าคนปกติ
เฮ้ยใครพูดใครพูด
ผมบอกว่าพี่มึงโง่ใช่ไหม
เดี๋ยวมันชื่ออะไรนะ
มันชื่อบอลมันชื่อบอล
โกนหัวมาเลยหัวเลย
บอล แท็กซี่ปีศาจอาสับสองไอ้เหี้ยอะไรไปช้าอ่อน
ปีศาจบุรุษปีศาจอาดัมสองสถาปนาตัวเองขึ้นมา
ใช่
เออก็เกือบเพราะพี่จูนไม่ลาลุงแม็กวิ่ง270ของพี่จูนได้ผมวิ่ง200อ่ะอยากกังเลย
ดูแลไอ้หนุ่ม
โคตรเน่า
ดูแลไอ้หนุ่มนี่ไม่อยากโตไรสัตว์
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
ไม่มึงสั่งเสียเลยนะสั่งเสียเลย
พี่ตีดูดิ
เมาแล้ว
พี่ตีดู
ก็ช่วยมึงไม่ได้นะ
พี่ตีดูรองเท้าที่เขาใส่ดิโคตรน่ากลัวรองเท้ายูนิคอร์นอ่ะมาเฟียจัดเลยโคตรมาเฟียอะไรลูกพี่
ไม่หยุดไม่หยุด
นี่มึงคนแรกเลยนะ
เออไม่เป็นไรให้มันพูดไปเดี๋ยวตอนเจอหน้ากันจะได้พูดถูก
พี่ใจเย็นครับพี่เปล่าครับผมเล่นครับพี่ผมแซวเล่นครับ
เวลากูเพิ่งตื่นนี่เวลากูเพิ่งตื่นนี่กู hurt ด้วยบอกไว้ก่อน
กู hurt นี่คืออะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะอกหักเหรอ
hurt แบบว่าพร้อมออกจากบ้านเลย
ออกจากบ้านเลยออกไป
พี่ใจเย็น
อ๋อไอตีที่มึงส่งมานี่ Facebook มันเหรอ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
โอเค
ไปพี่
พี่ตามบ้าน
FG แล้วอันเนี้ย
บ้านอยู่ไหน
ไม่ได้
รออะไรไอ้บอล
ไม่เกี่ยวด้วยใครก็ห้ามเขาไม่ได้ด้วยอันนี้ไว้โคตร MG อะไร
ไม่มึงจะได้รู้
ทุกอย่างให้กับเขาเลย
มึงจะได้รู้ว่าอะไรคืออะไรไง
ใช่
ผมขอโทษครับผมขอโทษครับพี่
ว่าการชีวิตแบบลำบากอ่ะ
มีประกันป่ะน่ะ
มันไม่มันเพิ่งได้ดาวมา600,000นะพี่ตูนมันมีเงินเยอะราคาสาพยาบาลบอกได้เรื่อยๆอ่ะเอาง่ายๆ
ไม่พอค่ายามั้ง600,000เนี่ยกูดูแล้ว
บอกสบายสบายสบาย ชีวิตชิวๆอ่ะ
พี่ผมไม่เอาดีกว่าครับผมแซวเล่นครับผมแซวเล่นเฉยๆครับพี่
ชีวิตชิวๆบอลไว้ให้
แต่ผมมีนี่นะสวิตช์เบรกโอซีพวก
เฮ้ย
หลายอย่าง
คืออะไรวะกูไม่รู้จัก
มันมีอ่ะไอ้มีดอ่ะมีดอ่ะมีดพับอ่ะ
คือมันยังมีมาขู่พี่อ่ะ
พับอ่ะ
มึง
ซีอ่ะ
ปากหลามอะไรหลายอย่าง
หลามอ่ะ
ไอ้ตี
เอาไปตัดเล็บนะ
มึงส่งรูปห้องเก็บปืนกูไปให้มันดูดิ
ไม่ผมขอโทษครับพี่ไม่ผมขอโทษครับพี่ตีเขาเป็นใครเนี่ยพี่
คุณใหญ่อะไอ้เหี้ยมึงดูแค่นี้พอละ
กลัวดิบอลกลัวดิเหี้ยไปไหนมานี่
ที่เขาใส่ด้วย
เหี้ยมันหนีเลย
ห้องเก็บปูนที่ห้องเก็บปืนที่กู save มาจากอินเทอร์เน็ตอะ
ไอ้เหี้ยมึงกลัวเหี้ยอะไรบอลมานี่
ไปดูนะ
ผีเสื้อมาจากไหนไวะตี
ไอ้นี่มันแปลกแล้วมันไม่รู้จักจอห์นวิกได้ไงวะ
วิก
จอห์นวิกด่ะเอ้ยใกล้ออกยังอีก7 นาที
ได้อยู่พี่ได้อยู่
เตรียมพี่ต้องเตรียมละ
คืออะไรวะออกไม่ออกนะกูอยากรู้
เดี๋ยวพาไป
มีคนเอ่อแล้วก็มันจะสุ่มออก
สงสัยว่าบอลมัน
ออกแล้วก็ไป
บอลไปไหนอะมานั่งดิ
ออกแล้วก็ไปอุ้มมันอีกเงี้ยเหรอ
ใช่แต่เราต้อง
ไอ้ตีเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กูทีได้ปะ
ฮะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ทีได้ปะ
พี่เล่นอะไรพี่เล่นอะไร
เปลี่ยนให้กูด้วย
ให้กูเป็นทหาร
ไม่ได้พี่โอไม่ได้พี่โอไม่ได้ อันนี้พี่ตูนกับพี่ตีเฉยเขา
ไม่พี่ตีลองสอนพี่ตูนเขาแบบบินยังพี่แบบบินได้
เปลี่ยนเสื้อผ้าไอ้ตี
เลขอะไร
กูเป็นทหารกูไม่อยากเป็นแล้ว
ก็เลขอะไร
แป๊บนึงดิ
ยังดูเลขไม่เป็นเลยสัตว์
ฮะ
ยังดูเลขไม่เป็นเลย
1100
เฮ้ยเหี้ยออกอีก2 นาทีแล้วไปกระจายทุกคนกระจาย
เอาไอ้เหี้ยกูไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไม่ไปนะพอกูจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปอีก
ไปดักบอล
กระจายยังไงวะ
ดักจุดกันเดี๋ยวเอารถ
ผมขอไปด้วยเดี๋ยวพี่เต๋
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่ากูกับมึงหัวกันอีกไอ้เหี้ย
ไม่ผมแค่ไปดูเฉยไง
ได้ ขึ้นมา
ขออนุญาตนั่งแลมโบแล้วนะพี่
เลิกไปแล้ว
มาไอ้น้องไอ้น้อง
อันนี้บอกเก่าเนี่ยสภาพนี้650,000พอพี่ไหวเปล่า
บังเดี๋ยวให้พี่ตีขึ้นก่อนบังให้พี่ตีขึ้นก่อนบังอยู่บ้าน
ไอ้ตีแล้วกูไปไม่ได้กูไปชุดเนี้ย
ก็ยังอยู่ชุดนั้น
เท่เท่เท่เฟี้ยวเฟี้ยว
เอาไลฟ์ฟินไหม
ไอ้ฟินก็ปล่อยมันนั่งอย่างเงี้ยแหละแป๊บเดียว2 นาที2 นาทีแป๊บเดียว ไอ้บอลมันรู้จุดไหนบ้างไอ้บอลมันรู้จุดไหนบ้าง
ทุกหลายจุดหลายจุดมากอ่ะ หลังสอนอหน้าสอนอแล้วก็แบบตรงไอ้นั่นอีกตรงข้างๆใกล้ๆตู้ปลา2 จุด
ตีมีเรื่องเหรอ
ไม่ตกลงไอ้ตีรูปที่มึงส่งมาคือรูปไอ้นี่จริงๆใช่ไหม
ไม่อย่าครับพี่อย่าไม่เอาครับพี่
หน้ามันหลือเลยผม
ไม่เอาครับพี่
แม่งแซวกางเกงหลุยกูไอ้สัตว์
เอาเปล่าครับ เหมือนที่ปู่ผมใส่อ่ะตอน เขาไปทำนาพี่
ไม่แล้วปู่แล้วปู่มึงยังอยู่ป่ะปู่มึงยังอยู่ป่ะ
ตอนแรกจะไม่โดนระบบเกง
เขาไม่อยู่แล้วครับเขาไม่อยู่แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมึงจะได้ไปอยู่กับปู่มึงแล้ว
มันเหมือนจริงๆเหมือนอันเนี้ยเขาเรียกอะไรพี่ติผ้าขาวม้า อันนี้เลยอ่ะ
เรามันจะออกมาตรงนี้
ไอ้นี่แม่งตาไม่ถึงวะ
มันบอกเก่งหลุยเป็นเก่งปู่
จริงมันเหมือนจริงๆอันนี้ผมไม่ได้พูดเลยเนี่ย
ที่มันลายงูเหลือมเลย
ชีวิตมึงแม่งมันดีว่ะไอ้บอล
พี่มาดักตรงนี้เนี่ยนะพี่มั่นใจอ่ะนะว่าจะออกตรงเนี้ย
นายแม่งมันดีว่ะ
พี่ติแต่พี่ติต้องใส่หน้ากากหมาป่าเลยพี่เผื่อมันออกมา
ถอนอ่ะ
อันนี้ตึงพี่อันนี้ตึง
เดี๋ยวใส่ชุดใจเคนะพี่ตูนเดี๋ยวถ้ามันออกมาพี่วิ่งไล่ต่อยเลยนะโอเคป่ะ
ทำไมกูไม่มีหน้ากากบ้างอ่ะ
เอาพี่ตีเปลี่ยนชุดดิพี่ตีเปลี่ยนชุดดิ
กดให้ทีดิเออ
เปลี่ยนชุด
ไม่ตีพวกชุดต้องเลขอะไรบอกหน่อยดิ
ไม่ได้ผมบอก
เลขอะไรก็ได้
พี่เปลี่ยนอันแรกสุดอ่ะแล้วพี่เลื่อนเป็นเลื่อนเป็นนกเป็นห่าน
ไม่เอาพี่เปลี่ยนเองกันเลยไม่เอาพี่กลับ
พี่เปลี่ยนไปอีกเปลี่ยนไปอีก ไม่พี่ต้องเลื่อนไปอีกสองอัน
ไอ้เชี่ยบอล
สองอัน
เยี่ยนี่
ไอ้บอลกูให้มึงบอกมันต้องเลขอะไรบ้างวะกูไม่รู้
ทอโซ่ครับทอโซ่หนึ่งอ่ะทอโซ่หนึ่งอ่ะ
โทโซ่หนึ่งเลขอะไร
ทีเชิ้ตพี่เปลี่ยนทีเชิ้ตเป็น15ก่อน ทีเชิ้ตอ่ะทีเชิ้ตหนึ่งอ่ะ เออเปลี่ยนเป็น15เลยมัน15อ่ะพี่สวย
อะไรวะ
15แล้วพี่10เอา15พอนะพี่
ใจเย็นดิแป๊บดิ200กว่ากูหาอยู่
โอเคครับโหพี่เปลี่ยนไปไกลขนาดนั้นเลยพี่
ไอชุดทหารไอ้ตีหลอกกูให้กูใส่222อ่ะ
ชุดทหาร พี่อยากเป็นพวกแพนด้าป่ะพี่
เป็นอะไรนะ
พวกหมีแพนด้าต่อยแรงนะ
เออหมีแพนด้าเป็นกังฟูนะเว้ย
ใช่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 
เลขอะไรมึงบอกมาดิ
อันแรกสุดพี่เห็นหัวข้อแรกสุดปะอันแรกสุดพี่เลื่อนไปแบบเป็นเลข5
เลข5เหรอ
ใช่พี่
ชื่ออะไร
อันแรกสุดมันอ่านว่าอะไรอันแรกสุดเลยบนสุดอันที่หนึ่ง
เฟสเนี่ยเหรอเฟสเนี่ยเหรอ
ใช่พี่เปลี่ยนไปเรื่อย
เฟสนั่นมันหน้าไม่ใช่ไรสัตว์
ๆอันแรกสุดนะข้างบนเฟซอะมีไหม
เซ็กเหรอ
ใช่ใช่ไปเรื่อยๆเออเนี่ยพี่เป็นพวกนี้
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตายกลับมามันจะตายมันจะเป็นปลา
สรุปกูต้องเอาอะไรวะเนี่ย
ไหนกูไม่เห็นมีใครมาเลย โดนหลอกปะเนี่ย
เปล่าเปล่าครับเปล่า เลี้ยวพี่ซอยครับ
เนี่ย
เอาไม่ได้เรียกไม่ได้เรียก
ไม่ได้ตัวนี้แหละ
แต่พี่แต่เอาเลยเอาเลยพี่ตัวนี้โหดโหดโหด
มึงเป็นเพื่อนรักนักเดินทางกู
อันนี้โหดอันนี้โหดพี่เอาเลย เออนั่นแหละ
ในเกมมีตัวไอตีด้วยเนี่ย
ใช่
ว่าไงลูกรัก
ทวิตคืออะไร
ในทวิตคืออะไรคือ
ในทวิตคืออะไรที่มาดีคุยกับมายูคืออะไรคะป๊า
พี่ดูน่ากลัวขึ้นเยอะเลยว่ะพี่
อะไรป๊าป๊าแฟนแล้วมาดีบอกว่าอะไรไปเล่าให้
มันคุยเองไม่ได้มันมั่วเองมันมั่วเองมันหลอนเอง มันพิมพ์เอง
ป๊าให้มายูทำเนื้อให้เหรอ
ไม่ได้ทำ
เฮ้ยทำไมเนี่ย
ไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยกันเลย หนูอย่ามโน
บอกมายูว่าไม่ต้องทำให้นะคะหน้าที่ที่ลูก
ไม่ได้บอกให้ทำเลย
แล้วป๊าซึมอะไรป๊าป๊าเป็นไร
ซึมอะไรป๊าป๊าอยู่กับแขกกับป๊าป๊า
ไอ้บอล
ไอ้บอล
มันแป๊บนึงเคลียร์
เรามาทำอะไรเนี่ย
เขาดักมันคือเอาง่ายเวลาคนเอ่ยเข้าตู้ครับบัตรประกันเขาจะหาแล้วเขาจะโผล่ตามจุดแบบแรนดอมครับ
แล้ว
ถ้าเขาเจอพี่อ่ะเขาก็จะแบบช็อกตายอ่ะ
เขาช็อกอาจจะตายไปเลยก็ได้
เฮ้ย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 อย่า ลงมา
พี่ตีจะไล่ลงรุ่นใหญ่เขาลงรถเลยอ่ะพี่
ไล่ลงหมดอ่ะขับไม่ได้คนเนี้ยต้องอยู่เฉย
ๆไอ้ตีแล้ว
เขาขับรถไม่เป็นเหรอพี่
ไอ้ตีแล้วตัวกูไม่มีหน้ากากเขาก็จำกูได้ดิ
เขายังจำได้อีกไอ้สัส
นี่มึงลำเอียงตลอดเลยเนี่ย
จำพี่ได้ตรงไหนวะพี่ช่วยพูดดิ
กูไม่มีหน้ากากอ่ะเขาก็จำกูได้ดิ
พุงพุ้ยเลยอ่ะดูพุงดิ
ผมเคยเป็นอยู่นะไอ้ตัวเนี้ยการากิน
โดยนี่กัดไม่ได้นะไอ้สัตว์โดยนี่กัดต้องไปหาหมอนะ ใครเลือดออกแดกไม่ได้นี่กัดอ่ะ ท้องแม่งลายมาเลยชิบหาย
เหนื่อยจะมาวะเนี่ย เอ้ย โดน
ไอ้บอลที่มึงถือคือเครื่องอะไรอะเอามาจากไหนอะ
ไป
เอาเป็นเครื่องดูดฝุ่นครับ ซื้อต่อผมไม่ได้ผมขาย100,000เขาขาย200,000นะเครื่องดูดฝุ่นอะ
ได้มาเอาเงินที่บ้านกูนะ
โอ้ยอย่าแล้วพี่ผมไม่อยากไปอ่ะ
กลัวเหี้ยอะไร
อยู่แถวไหนวะไอ้เนี่ยอยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
คนเยอะพี่แบบ
บ้านอยู่ไหนเพื่อน
บอกเป็นลูกน้อง
ผมอยู่ ตอนนี้อยู่ฮอลแลนด์ครับมา แหละมาเรื่องธุรกิจพ่อแหละพี่แต่ว่าน้องผมก็ หน้าบ้านมีอยู่17 18 คนอากาศอ่ะ
ไม่น่าพอนะบอกเลย17 18 คนนี่ไม่พออ่ะ
เหี้ยมึงตั้งใจเหี้ยหาจุดเด็กโง่
โดนพี่แม่ง
มีพวกปืนพวกอะไรพวกนี้นะพี่
ไอ้บอลอยู่เนี่ยเยี่ยมอย่าปัญญาอ่อนตั้ม
ไอ้ตี ทำไอ้บอลได้ป่ะ
อยู่บ้าน
ไม่ต้องทำมั้งไอ้เหี้ยมันเอ๋ออยู่แล้วเนี่ยมึงฟังมันพูดไม่รู้เหรอ
อะไรนะ
พี่อยู่ไหนพี่เลิฟอยู่ไหน
อะไรนะพี่
บ้าน
โอเค
โอเค อะไรนะอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ไอ้ตีคุยกับใครเนี่ยมึงคุยโทรศัพท์มึงขออนุญาตยังเนี่ย
จริงๆครับจริงๆเขารบกวนสมาธิพี่อ่ะ
บ้านอยู่ไหนบอส
ขับรถคุยอะไรหนวกหูไปหมด
แล้วเหี้ย
บ้านผม
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
เนี่ยเยี่ยมดูดิ
ไอ้นี่ครับ บ้านที่กรุงเทพอยู่แถวรังสิตซอย2ครับหลังใหญ่ๆ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
หลัง
ไอ้ตีมึงไม่อยู่กูจะตายแล้วเนี่ย
จริงครับจริง
เป็นไรอะติดที่จะตายแล้วเหรอ
โอ้แล้วแทงกูตายแล้วเนี่ยเขาบอกกูกวนตีน
อย่าแทงผู้บำบัดนะเว้ยเฮ้ยมึงอย่าแทงผู้บำบัดนะเว้ยเขาบำบัดโลกกันนี่อยู่
ผมมีบัตรโลกเอดอยู่นะอย่าเข้ามานะ
เอา
เออใครทำผมเนี่ย
เดี๋ยวเล่าไหมพี่ซื้อมาแล้วอะหาบ้าน JK ไม่เจอ
ไม่แล้วมึงเปลี่ยนตัวไอ้ตีเนี่ย
พี่ตี้พี่พาสัตว์ประหลาดอะไรมาเนี่ยพี่
แต่ว่าอะไรไง
เต็มไปหมดเลย
ต่างโลกเขาเป็นคนต่างโลก
มันอารมณ์ดีนะไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ยแม่งยิ้มไม่หยุดเลยชิบหาย
ไม่ได้ยิ้ม ไม่ยิ้มฟันมันเหยิน
เอาใช่เหรอ
ไม่ได้ยิ้ม
ตี ขออะไรอย่างวะ
อะไรพี่
พากูไปร้านจัดฟันหน่อยวะ
อันนี้ผมว่าได้จัดไม่อยู่อ่ะ ต้องถอนทิ้งทั้งปากอ่ะพี่
หมอได้ใช้เลื่อยในการถอนฟันนะไม่ได้ใช้ครีมนะ
มานี่กูจัดให้กูจัดฟันให้นี่กูมีอุปกรณ์จัดฟันอยู่
ดีดีดี
เอาหันหน้ามาแล้ว
บ้านมันอยู่สกลนะไอบอลอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผม
บ้านอยู่สกล
บ้านพี่สกลตอนนี้นะหนาวแล้ววันน้องหลังนั้น
อยู่ฮอลแลนด์ครับพี่ บ้านพี่อยู่ไหนครับพี่เนี่ย
ฮอลแลนด์
ไปเลยพี่บ่าว
บ้านกูอยู่ดาวอังคารไงถ้ามึงอยู่ฮอลแลนด์กูต้องอยู่ต่างดาวแล้วล่ะ
ไม่เอาจริงอ่ะผมพูดจริงก็ได้ผมอยู่รังสิตครับอยู่รังสิต
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่แถวไอ้เนี่ยพระพิฆเนศอ่ะ
ตรงไหนวะ
มันมีอันเดียวมั้งไอ้เหี้ยพระพิฆเนศรังสิต
มีอนุสาวรีย์ครับอนุสาวรีย์ใกล้ๆครับผม
อนุสาวรีย์กะหรี่หรืออะไร
อนุสาวรีย์
แถว
พี่ตี้พี่
ที่เขากราบไหว้ครับ
พี่ตี้พี่เขาเอาเหล้ามาให้พี่เนี่ยพี่
เออดีแล้ว
เอาให้เอาแล้วพี่ไม่รับอ่ะพี่ไม่เอาอ่ะ
พี่เอาเดี๋ยวพี่อยากได้เหล้าไม่ใช่เหรอผมสั่งเลยเอ้ยน้องเอาเหล้ามาให้พี่ดิ137
โอนมาก่อนพี่554
โอนอะไรครับทันเรื่องละเอามา
ผมไม่ทันเรื่องเลยพี่ผมมีอยู่10,000ผมไปซื้อให้เนี่ย
อ้าวพี่เต๋ยังไงพี่
เอาเหล้าเขาตังค์ไม่มีจ่ายเขาอีกดูดิ
โอ้ยพี่ตี้โอ้ย
พี่ตีเอายังไงกับไอเด็กคนนี้เนี่ยสั่งซื้อเหล้าแล้ว มันไม่ให้เงินไม่ให้เหล้าเนี่ย
พี่ได้เหล้ามาแล้วพี่ได้เหล้ามาแล้วพี่กินเหล้าอยู่
เลขอะไรพี่เอาไป
ได้เลยอ่ะ
137น้อง137แล้วไปไกลๆตีนได้แล้วไปอย่าให้พี่โมโห
1 7 4 1 7 4 1 7 4 1 7 4
โอ้โห
ยังใส่สโลงอยู่เลยมาทวงตังค์ที่ ไปไกลไป
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงใส่ชุดนี้ได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยว
ใไอ้โมโหมึงให้มันใส่ชุดนี้ได้ไงมึงพา
ใส่อำนวยได้ไงเนี่ย
ไม่ได้ผมไม่เกี่ยวเลยผมมึงเจอมาเดียวพี่
ไปเปลี่ยน
โอ้ยขึ้นรถมาขึ้นรถ
มันไม่ตาย
เอาวิกกี้ไหมพี่เผื่อเราขาวมันถูก
ไม่ มึงอะมึงเขาพูดถึงมึงอะมึงใส่ชุดอำนวยได้ไง
มันแค่เห็นมันเท่ดี
เหี้ยนี่
เท่ดีอย่าใส่เว้ย
ไป เปลี่ยนมึงจะเปลี่ยนหรือตรงนี้มึงจะตายตรงนี้
อย่าเอาให้มันเยอะเราไอ้นั่นน่ะโอ้ยมาป้านี่เนี่ยตดแค่ตดมันก็เมาแล้วไอ้นั่นน่ะ
โลโลครับพี่พี่ตูนเรียกอะไรครับพี่พี่ตูนครับ
1096ครับ
พี่เอาแค่เหล้าขาวก็พอแล้วมั้งผมน่าจะพี่น่าจะกินวิสกี้ไม่เป็นละอ่ะแค่เหล้าขาวพอพี่
เขาบอกว่าคอแข็งเหล้าขาวเนี่ย คอยาวเหล้านอก
ผมไปกินแบบผมกินเหล้าขาวแล้วแสบคอไงผมกินแต่ของแพงอะ
คอสบาย กินโค้กแต่ไอ้เหี้ยนี่คอสกปรกเนี่ยแดกได้ทุกยี่ห้อเลยเนี่ยเดือดสอง
ใคร
ไอ้เจ๊บอล
ครับพี่หมายถึงใครพี่
บอลไอ้บอลไอ้บอลอะ
ไอตัวที่กูเล่นนี่เมาได้ป่าวะ
เมาได้
เมาได้เหมือนกันเหรอไอตัวเนี้ย
ใช่
กูอยากไปเนี่ยตีไอ้ผับอะไรอ่ะ
มันไม่มี
เอาไปหาสาวใช่ไหม
ตีสี่ไม่มีใครอยู่แล้วพี่
เดี๋ยวนี้กำลังหากินเลยนะเวลาเนี้ย
ทำไมอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
หิวเลยขนาด
เป็นเวลาไง
ฮะแล้วพี่ยังอยู่โคอีอยู่แล้วสาวคนนั้นก็อยู่โคอีอะนะ
สาวไหนไม่มีไปมั่วไอ้ตี
พี่บอกว่าพี่แบบ มันเหนื่อยอะ
นี่กูฝากผู้หญิงไว้กับไอ้แจ็คกี้เว้ยแล้วมันก็หายไปยาวเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
รออะไรอะ
รออะไรอ่ะ
อยู่ที่คน
มันอยู่
ไอ้จุกชัวร์
อยู่ไกลจุกเอออยู่ไกลจุก
กูว่า
รออะไรอ่ะ
มันหายไปไหน
แบบกูรีบมาหาพี่ตูนใช่เวลากูฝากเอาไว้ก่อน
มันไม่ดักจุดได้ป่ะจุกเนี่ยดักปะ
มันอยู่ไอ้นี่มันอยู่บนเกาะกัน
พี่ตีใครเนี่ยพี่ตีดักจงดักจุดเนี่ย
พี่ตูนไปเดี๋ยวพาไป
ก๊อตไง
พี่พาไปที่สูงๆดีกว่าผมพี่เดี๋ยวขอ reset กันนะบอลเดี๋ยวขอ reset แป๊บนึง
แล้วเป็นผมเนี่ย
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง